กระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยว่าโฆษณาบนอินเทอร์เน็ตจีนเติบโตต่อเนื่อง คุณพูนพงษ์ นัยนาภากร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า โฆษกกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลโดยเฉพาะการใช้สื่อออนไลน์ในการทำการตลาดมีอิทธิพลต่อการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันเป็นอย่างยิ่ง การตลาดดิจิทัลหรือว่า digitalmarketing คือการทำการตลาดที่ใช้ช่องทางออนไลน์อาทิ เว็บไซต์ social มีเดีย Search Engine และอีเมล ในการเข้าถึงลูกค้าอย่างรวดเร็ว กว้างขวาง และต้นทุนต่ำ การตลาดดิจิทัลโดยการโฆษณาบนอินเทอร์เน็ต หรือการโฆษณาออนไลน์ จึงช่วยธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในประเทศจีน รายงานข้อมูลการโฆษณาบนอินเทอร์เน็ตของจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดทำโดยหลายหน่วยงานในจีนก็พบว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดโฆษณาบนอินเทอร์เน็ตของจีนมีมูลค่าประมาณ เก้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัวมากถึงร้อยละ สิบสามจุดห้าห้า จากปีก่อนหน้า สะท้อนถึงการขยายตัวของตลาดต่อเนื่อง เป็นผลจากประสิทธิภาพของการโฆษณาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ที่สามารถเข้าถึงลูกค้ากลุ่มเป้าหมายจำนวนมาก มีค่าใช้จ่ายน้อย และสามารถกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าได้มากขึ้น นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การโฆษณาผ่าน platform อีคอมเมิร์ซครองส่วนแบ่งตลาดสูงสุดอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งห้า ของมูลค่าตลาดโฆษณาออนไลน์ของจีนทั้งหมด และเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดสองศูนย์ จากปีก่อนหน้ารองลงมาก็คือการโฆษณาผ่านวิดีโอ มีส่วนแบ่งตลาดร้อยละ สิบแปดจุดศูนย์สาม และการโฆษณาผ่านกราฟิกร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง นอกจากนี้ตลาดโฆษณาของจีนมีการแข่งขันอย่างดุเดือดในกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ โดยบริษัท สิบ อันดับแรกที่ครองส่วนแบ่งการตลาดเกือบทั้งหมด สัดส่วนรวมกันร้อยละ เก้าสิบหกจุดศูนย์หนึ่ง โดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ สี่ อันดับแรก ครองส่วนแบ่งการตลาดรวมสูงสุดร้อยละ เจ็ดสิบสี่ ซึ่งประกอบด้วย ByteDance หรือว่า TikTok หรือว่าโตอิน Alibaba Tencent ไป่ตู้ อุตสาหกรรมที่มีการโฆษณาบนอินเทอร์เน็ตสูงสุด ห้า อันดับแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม มีสัดส่วนมากที่สุดคือร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหกสอง ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าที่มีสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหก รองลงมาได้แก่ผลิตภัณฑ์ความงามและการดูแลส่วนบุคคล มีสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ ลดลงจากร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ขนส่ง โดยเฉพาะรถยนต์ มีสัดส่วนร้อยละ สิบสอง ลดลงเล็กน้อยจากร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดเก้า ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์และดิจิทัล มีสัดส่วนร้อยละ เจ็ดจุดสามเจ็ด เพิ่มขึ้นจากร้อยละ หกจุดสองสอง และผลิตภัณฑ์สำหรับแม่และเด็ก มีสัดส่วนร้อยละ ห้าจุดห้าสาม เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากร้อยละ ห้าจุดศูนย์เจ็ด ทั้งนี้จะเห็นว่าสินค้าสำคัญที่ไทยส่งออกไปจีนอยู่ในกลุ่มดังกล่าวด้วยอาทิ ผลไม้สด แช่เย็น แช่แข็ง แห้ง ไก่สด แช่เย็น แช่แข็ง ผลไม้กระป๋องและแปรรูป เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ เครื่องใช้ไฟฟ้าและส่วนประกอบอื่นๆ และเครื่องสำอาง สบู่และผลิตภัณฑ์รักษาผิว สำหรับในปีนี้ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดโฆษณาบนอินเทอร์เน็ตของจีน มีแนวโน้มเป็นที่นิยมและเติบโตต่อเนื่อง โฆษกกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าข้อมูลข้างต้น สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการโฆษณาบนอินเทอร์เน็ต ในการทำการตลาดและส่งเสริมการขายสินค้าในจีน และความต้องการของผู้บริโภคจีน แม้ตลาดจีนจะมีการแข่งขันสูง แต่ก็มีโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าศักยภาพอาทิ ผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์และดิจิทัล และผลิตภัณฑ์ความงามและการดูแลส่วนบุคคล อีกทั้งแนวโน้มของตลาดจีนในเมืองระดับหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเมืองขนาดใหญ่ที่มีการพัฒนาในทุกด้านสูง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองการศึกษาและเทคโนโลยี และประชากรมีรายได้และกำลังซื้อสูง และ สอง ที่มีการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างต่อเนื่อง และก็มีบทบาทสำคัญต่อการเติบโตของมณฑล ซึ่งมีอำนาจซื้อสูงและมีพฤติกรรมการบริโภคที่เน้นสินค้าพรีเมียมมากขึ้น เป็นโอกาสและความท้าทายของผู้ประกอบการไทย ที่จะต้องปรับตัวและเตรียมความพร้อมรองรับ โดยพัฒนาสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคในเมืองใหญ่ ออกแบบบรรจุภัณฑ์และเล่าเรื่องราวของสินค้า ให้สอดคล้องกับแนวคิดการบริโภคของชาวจีน ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า ตลอดจนต้องทำความเข้าใจกลไกของ platform เทคโนโลยีรายใหญ่ที่เป็นศูนย์กลางของการโฆษณา รวมถึงกฎระเบียบเกี่ยวกับโฆษณาดิจิทัลของจีน ที่อาจจะมีข้อจำกัดด้านเนื้อหาโฆษณา และอาจแตกต่างจากของไทย เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ และเพิ่มโอกาสในการออกสินค้าและบริการของไทย สู่ตลาดจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ